ฮะ แอล เค เจอมันเฮดเหรอ ฮะ ใช่เหรอ ไอ้เหี้ยดูดิรออะไรอ่ะ
เจอกับมึงละ
มึงเห็นเสื้อดำเสื้อขาวหน้าโหลดปะนั่นไงเรากับมันอ่ะ
เฮ้ยเกมกูแคสไอ้สัตว์
ใช่หรอไอ้เหี้ยเอาเอาเดี๋ยวกูกูกูไม่ไป airdrop เลยไอ้เหี้ย กูไม่ไป airdrop เลย
ดูทรงน่าจะแบบ คิดแบบ
งอกไอ้งอกโอเคปะเนี่ย
กูไม่น่วงไอ้เสีย
กูให้ให้เคาะให้ให้พากเลยเดี๋ยวกูพากให้เลย
ฟังกูนะ
โอเคปะ
เล่นแบบ
กูพากให้เลย
กำลังใจอ่ะหมดกำลังใจ
ไม่ไรคิดมาก
น่าจะหมดกำลังใจอ่ะ
ถ้าแพ้ขับอ้างมาเลยเราซ้อมน้อยกว่านี่มาแน่นอน
งอกโอเคนะ
น่าจะหมดเอาให้หมดกำลังใจเลยอ่ะ
เจอฮาเตรียมพูดเลยอ่ะ ผมเพิ่งซ้อมไม่กี่วันกันเองครับนี่
ล็อบบี้ก่อนทำ
อ่าถ้าถ้าฟังทัศนคติจากอ่าด็อกเตอร์ตีนะครับด็อกเตอร์ตี อ่า เก่งทุกทางนะด็อกเตอร์ตีเก่งทุกทางนะครับด็อกเตอร์ตีให้ทัศนคติเป็น แอล เค เป็นต่อนะครับเป็นต่ออยู่ อยู่สองต่อหนึ่ง สองต่อหนึ่งเท่านั้นอัตราต่อรองสองต่อหนึ่ง เป็นต่ออยู่สองต่อหนึ่ง Diamond Head ยังมีลุ้น มีลุ้นที่จะชนะได้ถ้า Diamond Head ชนะได้ รับรองได้เลยว่าเกิดปาฏิหาริย์อย่างแน่นอน เกิดปาฏิหาริย์อย่างแน่นอนไฟมาทะลุรอบนัดชิงเลย Diamond Head อันนี้จากดรตีเก่งทุกทางนะครับแต่ถ้า แต่ถ้า แอล เค ชนะได้ ผลจะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงผลจะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงทุกอย่างโลกจะสงบสุขแต่ถ้า แอล เค แพ้เมื่อไหร่ โลกเกิดการวิบัติโลกจะวุ่นวายทันทีสาวก Diamond Head เตรียมตัวเลยครับเตรียมตัวเลยครับคู่หยุดโลก TikTok นี้ อ่าพี่จัดให้ นำทุกท่านเข้าสู่สนามอ่าซานติโกเบอร์นาบิวนะครับระหว่างนัดชิงชนะเลิศระหว่าง Diamond Head กับ แอล เค เข้าครับสวัสดีครับสวัสดีครับผมให้ผู้ให้คำบรรยายภาษามอนเตเนโกนะครับ อ่าดรตีเก่งทุกทางนะครับให้ผู้เป็นภาคคำบรรยายภาษามอนเตเนโกในวันนี้นำพาทุกท่านเข้าสู่สนามซานติโกเบอร์นาบิวนะครับนัดชิงชนะเลิศระหว่าง อ่า Diamond Head กับ Lucky Warrior นะครับกับรายการ Familia Tournament นะครับซีซั่นแปดสิบหกชิงเงินรางวัลกว่า สี่แสน กว่าล้านนะครับผม เอาละครับไม่มีการแบนอะไรทั้งสิ้นนะครับเต็มที่เลยครับ แต่ตอนนี้ แต่ขอ ตอนนี้เป็นช่วงพักนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวขอ เอฟรองเท้าแป๊บนึง โอ้โห นี่ละ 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 กูไม่ได้อีกแล้ว กูได้ไอ้เฮีย เอาแล้วครับทุกท่านนะครับ ตอนนี้พี่ได้พี่ได้รองเท้าไปแล้วนะครับ ตอนนี้ แล้วพี่พร้อมแล้วด้วยดิ แล้วพี่พร้อมแล้วด้วยดิ แล้วพี่มาแล้วด้วยดิ เอาเอาลืมเสียงนะครับ ลืมเสียงนะครับ เป็น
กะอิง
เออได้ได้
airdrop กำลังลง airdrop กำลังลง
ไม่ทำไมผม airdrop
เอาแล้วครับ ระหว่างดับเบิลเฮด
airdrop
ถึงแล้ว
คนเดียวคนเดียวคนเดียว airdrop คนเดียวฆ่ามันฆ่ามัน
ไม่ได้ยิง
มันได้แล้วฆ่ามันฆ่ามันฆ่ามันอิง
ไอ้ล้างมึงบุกใช่ละล้าง
เออเอาวะ
ในในธงเก้าตัวนะตอนนี้
ขอยาหน่อยขอยาหน่อยขอยาหน่อย
ปืนกระสุนมากเลยว่ะเงี้ย
ขอยาหน่อย
ตาย
ตายดิ
ตายตาย
สวยครับตอนนี้เซฮายกับตัดของทางฝั่งโฟนโมราเลสไปครับตอนนี้โฟนตายไปแล้ว
ขายาหน่อยบอส
เฮ้ยเฮ้ยมัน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 อีกหนึ่งคนนะเนี่ย
อาอาไปเลยผม
มึงไม่ไม่ถ้ามึงฆ่าได้อะมึงเข้าเข้าเข้าทงมันเลยเดี๋ยวกูบุก
ได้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 แน่ได้แน่
เร็วเร็วเร็วที่ผมบอกจะ
เอาไหมไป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 
ผมเข้าหลังแล้วผมเข้าหลังแล้ว
ปืนเข้าเลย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 
มามามาเพียงครับ
มามามา
ผมมัน
ผมสองแล้ว
ไอ้ฮันฮันโคกูกูเดี๋ยวกูเดี๋ยวกูซ้ำ
ไปไปไป
ปืนล้มปืนล้มซ้ายมือปืนล้มซ้ายมือ
มาตีนี่มาตีนี่
เฮ้ยผมโดนซ้ำ
ถนนเข้า
เบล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 
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ไปเก็บเดี๋ยว
เก็บให้เก็บแล้วเก็บแล้วเก็บแล้วเก็บอยู่
สวย
สวย
เอาละครับตอนนี้ทางฝั่งของ แอล เค มีส่งมากกว่านะครับและก็บุกมาแล้วนะครับผม
ล้มอีกเฮ้ยมาซ้ำปืนหน่อยซ้ายมือ
บุกมาแล้วนะครับผม
มาซ้ายหน่อยมา
ครับตอนนี้เอาละครับ แล้วพี่ต้องไปอดอปปะเนี่ย
เฮ้ยมาเชมามามาหากูซ้ายหน่อย
โอ้ยอดอปอย่างไกลอะไอ้เหี้ย
มาปืนหน่อยซ้ายมือ ไม่มีใครมาปืนเลยไอ้เหี้ย
เดี๋ยวพี่รีบไปตายเลยอดอปอ่ะพี่รีบไปตายเลยโอเคปะรีบไปตายเลยโอเคปะพี่ว่ามันอ่ะพี่ว่ามันแล้วอ่ะพี่ว่ามันแล้วอ่ะ ตอนนี้ครับทาง แอล เค นะครับเปิดทางฝั่งของดับเบิลเฮดไปแล้วแล้วจะอ่าแล้วแล้วทางฝั่งของปืนชักนมตายไปแล้วครับตอนนี้แล้วไปทางฝั่งของดับเบิลเฮดดันมาแล้วครับตอนนี้กำลังจะหมดกันได้กันได้ใครจะได้ธงใครจะได้ธงเอาละครับห้าแต้มแรกจะเป็นของใครห้าแต้มแรกจะเป็นของใครไม่ใครก็ใครไม่ใครก็ใครต้องลุ้นกันแล้วต้องลุ้นกันแล้วต้องวัดกันแล้วต้องฟาดกันแล้วตอนนี้ ชักกระสุนหมดแล้วครับตอนนี้ เอาละครับตอนนี้กระสุนหมดกันไปแล้วนะครับตอนนี้กำลังกำลังกำลังถอยกันมา แอล เค กำลังจะกลับได้แล้วครับได้ได้ได้แล้วเติมแล้วครับ แอล เค ก็เติมกันแล้วครับพูดกันแล้วครับว่าเติมแล้วเติมแล้วเติมไปเติมไปเติมลึกเติมลึกเติมไวเอาละครับไม่ใครก็ใครไม่ใครก็ใครต้องลุ้นกันแล้วล่ะต้องลุ้นกันแล้วแหละจังหวะนี้ ทีเดียวทีเดียวนั้นอ่ะดับเบิลจะหมดแล้วครับตอนนี้ดับเบิลจะหมดดับเบิลจะหมดตายไอ้บอลตายแล้วครับตอนนี้ไอ้บอลตายไปแล้วครับตอนนี้เอาแล้วครับตอนนี้หัวหน้าทางฝั่งของดับเบิลเฮดตายไปแล้วเหลือทางฝั่งแค่ แอล เค แอล เค เหลือเท่านั้นเอา แอล เค จะได้ไหมห้าแต้มแรกจะลุยไปก่อนหรือเปล่าจะกดดัน ดับเบิลเฮดได้หรือเปล่าคุณนักขับรถชนไปแล้วแม่
สวย
สวยครับตอนนี้จะได้ห้าแต้มแล้วเราจะได้ห้าแต้มแล้วห้าแต้มนี้มาแน่ๆมาแน่ๆมาไม่มามาแน่ๆมาไม่มา จิตวิญญาณนักพากย์ไอ้เหี้ย ได้แล้วครับได้แล้วครับได้ธงไปแล้วครับตอนนี้ได้ธงไปแล้วครับ
ไปละ
แล้วก็กลับไปดูรองเท้าอีกรอบนะครับแม่
หลุดน้ำหลุดเลยเจอตะกี้ไป
ยี่สิบแปดยี่สิบแปด
เฮ้ยอาเธอร์ มึงมาอยู่ เจ เค เหรออาเธอร์ เฮีย
มีข้าวใส่หิวข้าวอ่ะ หิวข้าวอ่ะหิวข้าวอ่ะ
อยู่ในรถ
เอ็ก
ไม่มี
แล้วขอเลยขอเลย
และกำลังเอฟรองเท้าอีกคู่แล้วนะครับแม่
อยากตายไว ไม่มีกรอบแบ่งตัวว่าไม่อยากตายไว
ไอ้พิงมาเอาดิพี่มา ไอ้พิงต้นไม้ต้นไม้
มาดิเฮียมาดิ ขอโฟกัสหน่อยเว้ยรองเท้าไม่ต้องซื้อแล้ว
มาเจ
ได้เยอะแล้วไอ้เหี้ย
มาเจฝั่งเราพยายามเล่นรวมกันหน่อยเว้ยมันโหด
เอาละครับ
เว้ยมาเจ
มาครับผม นำพาทุกท่านเข้าสู่แมตช์ที่สองครับระหว่างไดมอนด์เฮดกับลัคกี้วอริเออร์ครับชิงศึกชิงเจ้า TikTok ใครชนะจะได้เป็นเจ้า TikTok แฟนคลับจะตัดถล่มทลายชนะแล้วชนะอีกถล่มคอมเมนต์ก็ถล่มทลายยอดวิวถล่มหัวใจถล่ม
เราลุยก่อนเลยนะงั้นเราลุยก่อนเลยปืนอยู่ไหน
เอาละครับเอาละครับ ใครจะเป็นที่รองมือรองตีนใน TikTok ครับทีมไหนทีมไหน ทีมไหนกันดี
ไม่ทันแล้วตั้มเราตัดสินใจเราเราลังเลอะตั้มเราจะไปแล้วแต่มึงจะร้องตรงอะไร
เฮ้ยหลักเลขสอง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 
บองบอลครับบองบอลมามือกับมือขวาตั้ม มือขวาตั้มคอยสั่งแผนนะโอชานาแกปากฉลามตัวแบกโอชานาแกตัวโฟนโฟนตัวแบกบางบอลตัวแบกเอาละครับภูมิมือปืนมือนายเก่งที่สุดเก่งที่สุดโหดที่สุดบอสมือปืนมือปืนจากดีโอสยามแม่เยียฮงส่งเข้าประกวดเอาละบางบอลมือไม้พิสุนักบ้าพิสุนักบ้าแล้วเปิดกันแล้วครับตอนนี้สนับต่อยแล้วสับต่อยยาวแล้วโดนบอลโดนปืนยิงเอาแล้วครับตอนนี้
ซ้ำกู มาซ้ำกู
ไม่ใครก็ใครบอกแล้วไม่ใครก็ใครไม่ใครก็ใคร
ตามมาน้องตามมาตามมา
ไม่ใครก็ใคร ผมบอกแล้วต้องมีต้องตายแล้วแหละต้องมีการตายแล้วบ๊อบบี้แล้วไงอ่ะบ๊อบบี้เจอบอลหน่อยป่ะบ๊อบบี้เจอบอลหน่อยป่ะบ๊อบบี้เจอบอลหน่อยป่ะบ๊อบบี้เจอบอลหน่อยไหมถามว่าบ๊อบบี้เจอบอลหน่อยไหมเอ้า
โอ้โห ต้นหมุนนี่เฮ้ย
โอ้ใครโด
โดนยิงกูโดนยิงกูโดนยิงบอสกูโดนยิง
แล้วใครโดนเก็บเราฝั่งไปแล้วครับขึ้นไปแล้วลิวโลและยิงแล้ว
รีบกลับไปรีบกลับไปใครไปแรก
ครับเก็บธงได้ครับนำมาก่อนครับห้าต่อศูนย์นำมาก่อนห้าต่อศูนย์
มามาจอดรถรอข้างนอก
ทำยังไงต่อ
เข้าไป
ทำยังไงดีทำยังไงดี ทำยังไงดี
จอดรถรอหน้า จอดรถรอหน้าหา
แล้วใครโดนเก็บทางฝั่งบอลไปครับตอนนี้บอลตายแล้วคีระเก็บทางฝั่งของโตโต้ไปและไอ้เก็บทางฝั่งของซิโปไปและใครโดนเก็บทางฝั่งของคีระไปอีกทีนึงเอาละครับทางฝั่งของลัคกี้เลอร์คุมธงเอแล้วครับคุมธงเอแล้วครับและเริ่มเก็บแล้วด้วยและเริ่มเก็บแล้วด้วย
มัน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 
มันยังไม่เก็บ cancel ไปแล้วครับ cancel ไปแล้ว
กันได้ฟังกูกันได้
และยิงแล้ว
รีบกลับเข้าไปรีบกลับเข้าไปใครไปไล่ข้างนอกอ่ะ
มันน่าจะเก็บมันน่าจะเก็บโอ้กูตาย
และใครโดนและ ใครโดนยัง
อุ้ยไล่ปืนมาหน่อย
ไม่ได้ครับแล้วโอชานาแกตายเอาละครับตอนนี้อิงอิงเก็บมาฝั่ง ลิวโลลิวล้อลิวล้อตายอีกแล้วเอาละครับแล้วเซไฮเก็บธงได้ครับนำมาก่อนครับห้าต่อศูนย์นำมาก่อนห้าต่อศูนย์
มามาจอดรถรอข้างนอก
ทำยังไงต่อ
เข้าไป
ทำยังไงดี
จอดรถรอ
ทำยังไงดีทำยังไงดี
หน้าหาจอดรถรอหน้าหา จอดรถรอหน้าฐาน
ผมต้องเบานะครับต้องเบานะครับเพื่อให้เสียงภาคมันได้เข้าหูนะครับต้องเบานะครับเสียงนักพากย์จะได้เข้าหูนะครับ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น รอเข้าไปก่อนหกนาทีหกนาทีสามสิบวิค่อยเข้า
พี่วนไปหล่อยหล่อยเขาบ้าง
หกหกนาทีสามสิบวิแล้วเข้าพร้อมกัน
บอสเข้าไปตายพีนะบอสตาย
ไม่ได้เข้าไป
และชนนะครับตอนนี้บัมกันไปบึมบัมซัมเบ้กันไปตอนนี้บางบอลได้นึกถึงในใจว่าพี่ถ้าพี่ต๊อตติกูอยู่สายฟ้ากูอยู่รับรองจะไม่จะไม่ใช่อย่างนี้แน่นอนจะไม่เป็นอย่างนี้แน่นอน
เมื่อกี้ไม่มีคนเล่นบนรถยิงปืนแบบ
จะไม่เป็นอย่างนี้แน่ๆครับบางบอลบอกว่า คิดถึงพี่ต๊อดจังคิดถึงสายฟ้าเหลือเกิน คิดถึงสุดเหลือเกิน
ไม่เราต้องเข้าแล้วไม่ไม่
และกระตุกโอ้โห
เราไปหลุดตายกันนะ
เออเอาละครับทางฝั่งของ แอล เค ก็โถมกันมาแล้วครับ แอล เค ก็เยอะเหลือกันแล้วดับเบิลเฮดก็เยอะและตีเปิดคีราตายไปแล้วเอาละครับบอลถือว่าได้โชว์แล้วครับมาแล้วฝีมือข้างนี้หน้าหลังหน้าหลังแล้วไงเข้าทำอะไรกูไม่ได้หรอกบอลบอกทำอะไรกูไม่ได้หรอกมาดิบอลบอกมาดิ และสิบต่อห้าแต้มยังทันอยู่อย่าเพิ่งท้อใจอย่าเพิ่งถอดท้อดับเบิลเฮดอย่าท้อใจอย่าท้อแท้หมุนบอลหมุนไอบอลหมุนดิ บอลหมุนดิบอลหมุนเลยวิ่งอย่างเงี้ย
ไปเร็วๆมันเหลือปืนตัวเดียว
ดับเบิลเฮดอย่าอย่าไปอย่าไปฟังครับอย่าอย่าอย่าล้ำกันครับอย่าล้ำกันครับไม่มีการด่ากันนะครับอย่าด่ากันนะครับผม
เก็บก่อนเร็วเก็บก่อนเร็ว
นะครับรักใครชอบใครพิมพ์หนึ่งพิมพ์สองพอรักดับเบิลเฮดพิมพ์หนึ่งรับ แอล เค พิมพ์สองนะฮะตอนนี้ตอนนี้บางบอลกำลังโดนสับเป็นหมูแล้วตอนนี้โดยบ๊อบบี้สตาร์บอยอ่ะแล้วบ๊อบบี้บ๊อบบี้ฆ่าบอลไปแล้วครับเรียบร้อยครับไม่สามารถที่จะสวนได้และจะได้ไหมธงแรกของทางฝั่งดับเบิลเฮดจะได้ไหมและไม่ได้ครับเราคลิปอีกหนึ่งเอาแล้วครับ ออกมาไม่ใช่ไอ้บ๊อบว่ามันคือโจนันใครอ๋ออิงนะครับจากทางฝั่งเลสโตสอิงจากทางฝั่งเลสโตสเก็บไปสามไปสี่เอาแล้วฮะตอนนี้ไม่ใครก็ใครไม่ใครก็ใครบอกเลยไม่ใครก็ใครต้องมีเจ็บต้องมีตายต้องมีล้มตายกันไปบ้างไม่ใครก็ใคร จะแพ้ไม่ได้ครับยังเหลือเวลาบางบอลยังเหลือเวลาครับยังเหลือเวลา มึงต้องหมุนไงเขามีต้องสูตรหมุนเขาต้องหมุนกัน
พอมึงโดนทีแรกมึงปั๊มเลยเว้ยโดนปุ๊บปั๊ม
ปั๊มแล้วตามมันมันแบบมันไม่ต่อเลยมันปึ๊บปึ๊บเลยอ่ะมันกดแบบอะไรไม่รู้อ่ะ
โอ้โหเลซันโตสส่งเข้าประกวดนะครับโหดมากสำหรับผู้เล่นทางฝั่งของอิงน่าจะเป็น เอ็ม วี พี ของแมตช์นี้ไปเลยเพราะว่าได้ป้องกันธงจากทางฝั่งของที่ไดมอนด์เฮดบุกเข้ามาและเขาป้องกันได้เก็บไปหมดเลยสามตัวโอ้โห
เมื่อกี้เนี่ยพี่มีมาเชมาเว้ยเราเราไม่มีสนับไปตัดมาเชผม
มาเชมันสับเรารัวๆเลย
ตอนนี้ครับแพทแพทไม่ได้อยู่ที่ไม้ปากฉลามแล้วนะแพทอยู่ที่มาเชแล้วครับมาเชพัฒนาไปไกลมากแล้วมาเชพัฒนาไปไกลมากแล้วอย่างนั้นต้องปรับตัวครับตอนนี้ สิบห้าต่อศูนย์ Diamond Head จะไม่สามารถเก็บธง A ของทางฝั่ง Lucky Warrior ได้ต้องต้องไปเก็บธง B ให้ได้เท่านั้นและเหลือเวลาแค่สี่นาทีธงละหนึ่งธงละหนึ่งนาทีนะครับ cooldown นะครับเท่ากับว่าเก็บได้แค่สองธงเท่านั้นสองธงเท่านั้นอย่างมากครับสองธงเท่านั้นตีเวลานู่นนี่นั่นอย่างมากก็ได้แค่หกแต้มเท่านั้นเท่ากับว่า แอล เค Lucky Warrior ชนะไปแล้ว เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ครับตอนนี้เอาละครับไม้บ้าปีศาจไม้ตาบอดไม้โรงพยาบาลบ้าไม้สีธัญญาไม้พิษสุนัขบ้าเอาละครับจะทำยังไงดีเขาคนนี้เขายืนนิ่งเขาสมาธิลมเขานั่งสมาธิเขานึกถึงเรื่องที่ผ่านมาเคยไฟกับ แอล เค มาหลายประเทศเขากำลังจะได้แล้วแผนกำลังจะมีแผนแล้วแผนกำลังจะออกมาตอนนี้เขากำลังจะมาแผนกำลังจะมาไม้จะทำยังไงไม้นี้จะทำยังไงดีเอาละครับฟังแล้วครับฟังแล้วสั่งแล้วสั่งแล้ว
มามาเชมามาเชมันยิ่ง
มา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 สิมามา
ตายมาเช
เอาเอาบ่นกันแล้วครับไม่มีแผนโอ้ไปบ่นอีกโอ้ไม่ใช่แผนนะครับแต่เป็นบ่น ตีอยู่ครับแล้วตีตายด้วยเอาแล้วครับไม้สีธัญญาไม้โรงพยาบาลบ้าไม้พิษสุนัขบ้ามาแล้วครับใครอะอย่ามาขวางกูกูจะตีบอลบอกกูจะตีอย่ามายุ่งกับกูใครโดนก็ใครโดนดิเฮียกูเอาคืนได้เหมือนกันนะมาดิอะไรเฮียนี่ใครไอ้เฮียนี่ใครไอ้บ๊อบหรอบ๊อบแล้วไงอะกูหมุนไปคนเดียวเหรอบ๊อบอะกูหมุนไปคนเดียวเหรอกูหมุนไปคนเดียวป่ะอืมบอลบอกไม่ไหวแล้วนะเฮียอ่าโดนยิงก่อนนะมึงถ้าไม่โดนถ้าไม่โดนพวกกันเองยิงนะมึงโดนแล้วไอ้เฮีย
ได้ได้ได้
บอลวางชิบหายเลยว่ะ
มันตายเยอะมันตายเยอะเก็บ A ได้นะเก็บ A ดิเก็บ A ฟรีไป เก็บ A ฟรีแล้วครับมีเลย
ไม่ถึงอ่ะพี่เล็กผมยิงไม่ถึง
เอาละครับแล้วโดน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 กับมาเช่ดวลกันไปบอลทำไงไม้บ้าปีศาจไม้ตาบอดไม้ไม้ไม้ผู้พิการไม้งงงไม้งงงงอ่ะปะองงงปะองงงแล้วบอยกระบอง เอาละครับมาเลยใครเชียร์ทีมไหนพิมพ์มาเลยครับตอนนี้ แอล เค กำลังจะครองสถิติไร้พ่ายสำหรับเจอ Diamond Head กำลังจะไร้พ่ายกำลังจะไร้พ่ายอีกไม่กี่นาทีสองนาทีสุดท้ายเท่านั้น แฟนคลับ Diamond Head พิมพ์หนึ่ง แอล เค พิมพ์สองด่วนๆอย่ายอมอย่ายอมแฟนคลับใครเยอะแฟนคลับคนนั้นชนะและบอลตายไปแล้วครับโอ้ไม้บ้านศรีธัญญาตายไปแล้วโอ้โหและโดนตัดไปอีกหนึ่งโอ้โหปักฉลามถือว่าสโนเบลถือว่ายังเข้าขั้นนะเข้าขั้นจริงๆเอาละครับดูเหมือนว่าเลขสองกันมารัวๆสองกันมารัวๆไม่มี Diamond Head Diamond Head เงียบกริบ Diamond Head นอนหมด Diamond Head พรุ่งนี้ไปเรียนพรุ่งนี้วันอาทิตย์ไปแต่ไปเรียนงงเหมือนกันไม่ดู Diamond Head ไม่มีมีแต่ แอล เค เท่านั้นและเตรียมตัดเลยครับเตรียมตัดเลยเต็ม TikTok ได้เลยแมตช์แรกจบไปแน่จบแน่ๆเหลือหนึ่งนาทีห้าต่อสิบห้ามันไม่ไหวแล้วมันไม่ไหวแล้ว
หมดนี่หว่าทำไมกูตายเมื่อกี้รู้ละ
คือแล้วเมื่อกี้มึงวิ่งมาแทบจะตีข้า
เอาละครับหนึ่งมาหนึ่งมาเหมือนกัน แฟนคลับหนึ่งมาเหมือนกัน มาแบบปะปายนะครับ มาบ้างไม่มาบ้าง มาแบบเดี๋ยวมาเดี๋ยวไม่มา เอาละฮะ
การธงไม่เราไปบุกกันเอาธง step การเก็บธงเรากากมากเลยว่ะ
step การเก็บธงเรากากแล้วนะครับ ไปโทษการเก็บธงแล้วนะครับ ไปโทษการเก็บธงแต่ไม่โทษไฟนะครับ แล้วทางฝั่งของ LK โถมกันมาโถมกันมาหกคนหกคนหกคนและและบอลคนเดียวบอกใครก็ได้ โอเค และทะเลาะกันอีกแล้วครับ ไม่ไม่มีแผนแต่ทะเลาะไว้ก่อน ทะเลาะไว้ก่อนนะครับเราไปฟังเขาทะเลาะกันพร้อมๆกันดีกว่าครับ
งงช็อตนั้นช็อตเดียว
มาเชอะไรมึงโดนลุมแบบสองตลอดเลยเหรอ
ไม่มาเชมันเก่งอ่ะ
ไม่หมายถึงว่ามันมึงโดนลุมสองปะ
ตอน
อ่ะมึงก็ดูตอนเนี้ยมึงดูไฟกำลังเจอตอนเนี้ย
ตอนไหน
มามาเชเขาไล่เป็น
คือที่กูกำลังจะบอก
เฮ้ยกูอยากจับมาเชไหวสัตว์
มันตามไอ้บอสตาย
เล่นใจเย็นไงมาเช
ไม่ตามมาเชมันเก่งเว้ย
แล้วมึงเล่นอาวุธอะไร
กูเล่นไม้อ่ะ
เออไม้ไปมาเท
แต่ว่า
แพ้ดิถามไอ้ลูกดิลูกเจอยังไงอ่ะกูเจออย่างนั้นแหละ ไม่มีโอกาสได้ปั๊มยา
ควยอา
ตอนมึงโดนมาเชเต้มึงปั๊มตั้งแต่
แต่แต่ไม้กับมาเชยังไงกูพูดจริงๆนะหนึ่งหนึ่งยังไงมึงก็ชนะนะ
เออไม้มึงเล่นยังไงแพ้มาเชวะ
เขาโดนลุมหรือเปล่าพี่บอลโดนลุม
มันแบบ
กูนะ
มันแบบโดนแบบ
ไม้กับมาเชอ่ะยังไงไม่ไม่แพ้นะไม้อ่ะเพราะที่กูเล่นลำบากอ่ะก็พอมีพอแบบพอแบบตายปุ๊บอย่างเมื่อกี้ในวงตอนแรกที่มันมาปุ๊บอ่ะตายหากันไอคินตายไอบอลตายปุ๊บเล่นอย่างยากเลยเพราะกูยืนแบบทาแบบ
ไม่แล้ว
ไม่ไหวเลย
แต่ว่ามึงแบบเล่นแบบเงียบๆกันเว้ยคือไอคินอ่ะมึงมึงพูดใช่ปะกูไม่รู้เรื่องเลย คือมาถึงอีกทีคือมึงพูดปุ๊บไอเบลแทงกูแล้วอ่ะคือเบลถึงตัวกูแล้วอ่ะ
ชักนม LK ได้จับปืนอ่ะ
โอ้โหแล้วจบไปแล้วนะครับแม่
วงไฟเรานะอันนี้กูพูดจริงนะเราจะมีตัวแหลมที่วิ่งเข้าไป
มีการเบมมันเกิดขึ้นแต่มันเป็นเรื่องปกติครับสำหรับทุกทีมนะครับ เวลาแพ้เราก็จะหาข้อผิดพลาดนะครับ แล้วข้อเขาเรียกว่าข้อผิดพลาดของแต่ละบุคคล เรามาประชุมกันว่ามันเพราะอะไรมันเป็นยังไงมันเป็นทุกทีมอยู่แล้วครับ ไม่มีทีมไหนที่เขาจะไม่มีการพูดอย่างนี้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอย่ามองว่าเป็นการทะเลาะครับ เป็นมองว่าช่วยกันปิดจุดอ่อนนะครับ เพื่อที่เพิ่มจุดแข็งให้กับทีมเรา เพื่อให้ทีมเรานั้นพัฒนาไปยังในอนาคตข้างหน้านะครับ ยังไม่เริ่มแข่งนะครับ ยังไม่มีผลการตัดสินอะไรขึ้นมานะครับ LK กับ ดับเบิลยู เอช เจอกันแค่รอบซ้อมเท่านั้น นี่เป็นการซ้อมเท่านั้น ทุกทีมยังเพิ่งจูนกัน เอาเป็นว่ารอเจอของจริงแล้วกัน หวังว่า Diamond Head จะเข้ารอบทะลุไปเจอกับ LK ในนัดชิงจริง ๆ นะครับ แต่ผมไม่อยากเห็นเหมือนกัน ผมดรตีเก่งทุกทางนะครับ ผู้ให้คำบรรยายภาษามอนเตเนโกรขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ในศึกครั้งหน้านะครับศึกครั้งนี้จบไปแล้วนะครับ ซ้อมสองวันครับพี่เอาอีกแล้วครับสโนเบลมาอีกแล้วครับ แม่มาพิมพ์ซ้อม